สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี สวัสดี ฮัลโหล กลับมาอีกแล้วกับการแกะกล่องอันนี้ค่ะ ทาดา กล่องส้ม <laughs> โอเค วันนี้มีหนึ่ง สอง มีสี่กล่องให้แกะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้ได้อะไรมา โอเค กล่องแรกก่อนเลย
Mama, wait a minute. I can help you say something. Can I help?
Don't, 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 okay, don't. Be careful.
Say something.
You want to say?
Tawin painting.
<laughs> โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ โอเค เปิดกล่องที่หนึ่ง ทาดา มีสองข้าง แสดงว่าเป็นรองเท้า เปิดแล้วนะ ถ้าเห็นข้างนอกข้างหลังต้องรู้ว่าอันนี้มันต้องเป็นสีนั้น <laughs> ใช่ไหม ทาดา ใช่แล้ว เราไปได้อันนี้มา
มันเป็นสีดำ
สีดำ ใช่แล้วค่ะ มันเป็นสีดำ เอามา matchy matchy เอามา match กับกระเป๋าที่มาม่าได้มาเนาะ นี่ได้ Oasis Sandal มาค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รอบนี้ได้ไซส์ 36 ครึ่ง คู่ที่แล้วเคยมีคู่หนึ่งค่ะ เป็น 37 แต่ว่าตอนแรกใส่ไปใส่ ตอนแรกคิดว่ามันใส่ได้ พอใส่ไปใส่มารู้สึกเหมือนมันจะยืดขึ้นนิดนึง ออกจะหลวมๆ รอบนี้น้องเซลล์ก็เลยบอกว่าให้เอาเป็น 36 ครึ่งดีกว่า เพราะยังไงเขาก็จะยืดขึ้นมาอีกนิดนึงอยู่ดีเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นหนังสวิปนะคะ เป็นหนังสวิปมันก็จะนุ่มๆ ลื่นๆหน่อยค่ะลูก แบบนี้ ทาดา เห็นไหมคะ แมทช์แล้ว แมทช์แล้ว แต่ว่ารองเท้า Hermes เนี่ยก่อนจะใส่นะ ต้องเอาไปทำพื้นก่อนนะคะ เพราะว่าคุณน้องลื่นมาก ลื่นมาก ถ้าเดินตามพวกในห้างอ่ะ พื้นลื่นๆอ่ะ ลื่นแน่นอน ลื่นแบบลื่นล้มค่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะเป็น คาดว่าจะเป็นวันนี้น่าจะเอาไปทำพื้น โอเค นั่นคือหนึ่งชิ้นผ่านไป โอเค next one อันที่สอง อันนี้มากล่องเล็กบ้าง กล่องเล็กบ้าง อันนี้ค่ะ มาดูอันนี้ก่อน นี้เป็นของที่เห็นตอนแรกคือเห็นในเว็บไซต์แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันเขาเรียกว่าอะไร เป็นดีไซน์ใหม่ที่ไม่ หรือเป็นดีไซน์เก่าก็ไม่รู้นะ แต่เราเพิ่งเห็นครั้งแรกนะว่ามันดูน่ารักแล้วก็เท่ๆ แบบใส่ได้เท่ๆ casual ค่ะ อ่ะ มาแกะกัน แกะกัน แกะกัน ทายสิว่ามันคืออะไร one two three ตุ๊ดุงยังไม่เห็น <laughs> Hermes เนี่ยนะ เขาก็ดีนะ ถุงผ้าอะไรก็น่ารัก นี่คุณภาพของถุงผ้าก็ถือว่าดีเลยนะ มันคือสิ่งนี้ มันก็คือ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ กำไลเนาะ กำไลที่มันเป็นสายหนัง เป็นดีไซน์อันเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็น buckle ของกระเป๋ารุ่นดูริส
Wee.
ก็เวลาเราใส่ก็แค่นี้ โอเค เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ ก็วนหนังไปสองรอบ วนหนังรอบข้อมือ ใส่ให้ดู อุ๊บอุ๊บอุ๊บไปได้ไหมเนี่ย หรือว่าต้องมีคนช่วยเรา โอเค น่าจะได้แค่นี้ อันนี้มันจะเหมาะกับข้อมือที่ค่อนข้างเล็กนะคะ เพราะว่ามันปรับสายไม่ได้เนาะ ก็ในเว็บไซต์เขาจะเขียนว่าสำหรับข้อมือ 13.5 ถึง 14.5 ซึ่ง
Mama, do.
ค่ะลูก ซึ่งข้อมือเราอะมัน
Do.
14.5 พอดีแล้ว
Mama, look what I paint.
โอเค you paint
Look what I paint.
the one you paint you paint dinosaur.
Rainbow.
Wow. Okay, can I wear this today? Don't think I need.
Impressive, isn't it?
Impressive, yes, definitely, definitely impressive. But I cannot wear. I will take how long to wear this one?
I don't know.
Okay, that's it. Yes, I did it.
Who did it?
I did it. โอเค มันออกใส่มาก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ เขาก็จะอะไรก็จะเคลือบด้วยเป็นทองคำ 18K นะคะ นี่ มันเป็นหนังสวิปนะคะ ที่ถักมาแน่นมากๆ ถักสวยแน่น อันนี้เป็นสีโกนะ สีโก โอเค ก็เวลาที่เราไม่จำเป็นต้องใส่พวก gold jewelry อะไรอย่างอื่น เราก็อาจจะใส่อันนี้ วันที่แบบ casual แต่งตัว สบายๆโอเคใส่อันนี้ ได้แล้วสองสิ่งเนาะ หลังจากชิ้นที่3ถัดไปคืออันนี้จริงๆก็คือแกะแล้ว สามีแกะเอาไปใส่แล้วนะคะ คุณสามีบอกว่าฉันจะใส่แล้ว <laughs> ก็เลยแกะค่ะ แบบนี้ถ้าเห็นกล่องแบบนี้ของ Hermes นะคะ เป็น Fine Jewelry เนอะมาดู อุ๊ปส์ ทะดันของแบบของเมียจริงๆเป็นแหวนนะคะ เดี๋ยวจะ อินเสิร์ตรูปให้ดูทีหลังแล้วกันเนาะ ว่ามันเป็นแหวนยังไงก็ไม่เป็นไร คุณเขาเอาไปใส่แล้ว จริงๆอะสั่งไป2วงนะคะ แต่ว่าของเรายังไม่มา ของแฟนมาก่อน 2วงสั่งไปเหมือนกัน เป็นของขวัญ
ของขวัญอะไร
anniversary ครบรอบแต่งงานใช่ค่ะ ครบรอบแต่งงานค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีอีกชิ้นหนึ่ง
ทำไมมันเป็นของขวัญ anniversary อ่ะ
ของขวัญ anniversary ก็คือของขวัญครบรอบแต่งงานค่ะ โอเค ถัดไป ตะดาน เจ้าสิ่งนี้ กล่องใหญ่ มาดูว่ามันคืออะไร ที่กล่องใหญ่หนัก อีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ จริงๆแล้วเป็นของคุณสามี คุณสามีบอกว่า เออ มันก็เก๋นะยู มันไม่เหมือนใครดี ไม่ค่อยมีคนเห็น อะไรแบบนี้ที่ใคร มาค่ะ ดูค่ะ ทาดา
One painting.
มี2ถุงผ้า โอ้จริงๆหนักนะเนี่ย ถุงผ้า แสดงว่า
Oh, I forgot to paint.
ถุงผ้าใหญ่มาก
Mama, look, I forgot to paint the sun.
โอเค รองเท้าค่ะ
Mama, Mama, look, I forgot to paint the sun.
Then you paint the sun.
ใครลืม
ดูค่ะ เป็นรองเท้าผ้าใบ เป็น sneaker ของ Hermes เป็น ก็เรียกว่าเป็นอะไร เป็น sock แบบนี้ก็เรียก sock sneaker นะคะ มันจะค่อนข้างยืดหยุ่นเนาะ เขาเรียกว่า Eclair sneaker ส่วน โอเค สองข้าง Eclair sneaker นะคะ สองข้าง สีขาว แล้วก็ตัดกับสีส้มของ Hermes
นี่เป็น painting
มันเก๋นะ
ของคาวิน
ก็ดูจะแปลกๆหน่อยเนาะดีไซน์ แต่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์อะ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นมีคนใส่หรือว่าไม่เห็นพวกแบรนด์อื่นทำแบบนี้ดูพื้นนะคะ พื้นเป็นคลื่น แล้วก็ข้างในเขาว่าค่ะ ข้างในพื้นอย่างเงี้ย คือมันนุ่ม มันนุ่มดี แฟนใส่แล้วก็ลองใส่ในร้านแล้วเขาบอกว่าก็ดีนะอะไรอย่างงี้ค่ะ มาใส่กับเกงขาสั้น เกงยีนอะไรอย่างงี้ก็ เก๋ๆเนาะไปดูแบบไม่เหมือนใครดี โอเค หมดแล้วนะคะ ทุกอย่างที่ช็อปมา <laughs> เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็น้อง SA ก็ให้ตามระเบียบก็คือให้ perfume sample มา ให้มา 3 อัน
กว่า
เอ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังเหลืออีก1ชิ้นที่รอนะคะ ที่รอ แล้วก็หลังจากนี้ก็ดูไปเรื่อยๆว่ายังอยากได้อะไรจาก Hermes อยู่นะคะ ก็จริงๆก็เนาะซื้อเพื่อที่
มาม่าดู
คือเราก็ชอบ Product เขาบางอย่างด้วยแหละ เราก็เลือกซื้อเฉพาะที่เราชอบแล้วก็
มาม่าดู
ค่ะลูก พระอาทิตย์ โอเค แล้ววันข้างหน้าถ้าสมมุติว่า โอเค เราโชคดีเนาะ เราโชคดีเราอาจจะ ได้กระเป๋ามาเชยชม <laughs> นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ เชยชมน้องม้ากับน้องเคลลี่ไปก่อนเนาะ ซึ่งสวยมาก ยังเห่ออยู่ ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ยังรอเอาไปใช้อาทิตย์ วันเกิด วันที่ 18 เมษา จริงๆจะใช้วันที่ 16 เมษา เพราะว่าเป็นวันครบรอบแต่งงาน ซึ่งคุณสามีซื้ออันนี้ให้ครบรอบแต่งงาน ขอบคุณนะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย